สวัสดีครับพี่น้องมาครับมื้อนี้มากินข้าวนำกัน เพิ่งเลิกงานครับเฮ็ดกับข้าวกินกันมื้อนี้ก็มีก้อยเนื้อครับก้อยเนื้อแล้วก็ต้มขาหมูครับ
มีไผอยู่นำแหน่
ต้มขาหมูต้มขาหมูกินข้าวมื้อนี้มีสามคนครับมื้อนี้มี บาค่ำโตยครับไอ้บาค่ำโตย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแป๊บแป๊บ บาค่ำโตยแล้วก็ ไอ้เล่าพี่เจตอยุ่นกันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ที่อยู่หอเดียวกันเนาะ
พี่เกียรติพี่เกียรติพี่เกียรติ
FC ทั้งหลาย
ครับ
พี่เกียรติค่อยดำ
เจษดา
สวัสดีสวัสดี FC สวัสดี
<laughs> โอเคครับผม
FC ทั้งหลาย
ติดตามครับว่าจะแรงกระดำเนาะไปกินข้าวกินน้ำครับผม ครับผมพี่น้องมาแล้วครับมากินข้าวกันครับผมวันนี้มื้อนี้ก็มี บาข้ามตุยครับบาข้ามตุย อันนี้นะผู้ใด FC ถามหาบาข้ามตุยนี่นะครับ เพื่อนเอาอะไรชัดดูบาข้ามตุยเอาชัดๆเนี่ย
ครับตัวครับพี่น้อง
เพื่อนเบิ้งนี่แหละบาข้ามตุยครับผม
สวัสดีครับ
บาข้ามตุยอันนี้ไอ้เพื่อนนี่พี่เจครับที่เฮ็ดงานกันเนาะ
มาสุราครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ครับผมพี่เจเป็นคนเหนือครับพี่เจเป็นคนเหนือคนจังหวัดอะไรนะพี่
เชียงรายครับผม
คนเชียงรายเชียงไฮ้เจ้าเชียงไฮ้เจ้าครับผมมาพี่น้องกินข้าวกันครับผม
มื้อนี้มีหยัง
มื้อนี้มี
บ่าวเอ็นลูกฟางมีอะไรมื้อนี้
ก้อยเนื้อครับก้อยเนื้อเนาะก้อยเนื้อลาบเพื่อนสีเนื้อ
เป่าห้อง
เฮ้ยยัง
ลาบลาบลาบ
ลาบเนื้อครับลาบเนื้อแล้วก็ไอ้ต้มขาหมูครับ ต้มส้มขาหมู
เปียอยู่นี่
ครับผม
บอกเขาคงเหรอ
มาครับพี่น้องกินกันครับผม ครับผมพี่น้อง วันนี้ก็มากินตรงไหนครับผม กินข้าว มื้อนี้มีเมนู ลาบเนื้อ ครับแล้วก็ต้ม เขาว่าตัวยังต้มสุกต้มส้มบ่
ต้ม
ต้มแซ่บขาหมู
ต้มแซ่บต้มแซ่บขาหมูครับแล้วใส่ขาหมูเนาะ
แซ่บขาหมู
ขออย่าแป๊บนึงปรับกองแป๊บนึงครับ มันสูงเกิน นี่ครับโอเคเนาะ
อีกะ
ครับมีห้องไหนครับผมพี่น้อง
ช้อน
ครับขอบคุณครับ
จาน
ปลาเลย
เอาช้อนไป
โอ้ช้อน
จานหนึ่ง
พี่น้องเปื่อยดีดีพี่น้องต้มแซ่บขาหมูต้มโดนครับต้ม
หน่อย
โดนเติบ
นี่ครับ
เปื่อยดีดีครับ
เอา เข้าไปทางนู้น ค่อยกินหมดนี่ก็พาน้องมาเล่นวัด
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้กินเมื่อไหร่เก่งกันเนาะ
กินมาเบื่อตัว
คนเฮากินข้าวบ่ฮอดเช้าค่ำเด้อ
ท่อนเนี่ย นั่นเลย
สมบ่เปรี้ยวไหม ผมยังไม่ได้นี่นะพี่ บีบมะนาวใส่ยังไม่ได้อีกคนเลยนะ
เจ็บตาย
โอเคบ่หนวด
ท่านที่
บ่คำตัวโอเคบ่ครับ ต้มไหม
ให้ลองอยู่ครับลุงฟาง
ต้มไหมครับ
เดี๋ยวผมชิมมันก่อนจะค่ำ
ที่มึงเนี่ย ผมเพิ่งใส่ บักนาวเนาะ บักนาว
ผมก็ว่าอีกา
เปรี้ยวบ่ครับ
เหมาะครับเหมาะเหมาะเหมาะ ต้มยำต้มว่าหม้อก่อหม้อก่อ
หม้อกอ เรื่องว่าหม้อกา
หัว
หม้อก่อนหม้อกา
หม้อขนาด
หม้อขนาด ไม่ค่อยอยู่หรอกผมบ่พ่อมีครับบักนาวไปบักนาว
ได้หรอครับมันนี่หนักมันเศร้าโพด
แต่ว่ามันเปื่อยดีพี่เจตเปื่อยดีมันต้มนานเลยเกือบมามันต้มไม่ลอยเนาะ มาพี่น้องไม่เหงาครับผม ต้มส้มขาหมู ขาจักเนาะยี่ว่างในผมบอกว่าเป็นเนาะ แต่ว่าการ เปื่อยครับพี่น้องเปื่อยดีดีครับผม ไม่เหงาไหมครับผม
พี่น้องเมืองเงินบ้าวค่ำตัวสด ก้อยเลียดในเมืองนี่ ลาบเลียดลาบเลียดครับนี่
นี่นะครับลาบเลือดลาบเลือดเลยครับ
ไต้หวันครับ บ้าวค่ำตัวนะครับเป็นคนโซ่ฝีมือเองวะนี่ช่วยฟัง
มื้อนี้เป็นฝีมือของบ้าวคำตุ๋ยเพิ่นเฮ็ด ว่าลุงฟาง บ่ถนัดก้อยเนื้อครับบ่ถนัดก้อยเนื้อคือการเฮ็ดเนื้อก็มีแต่บ่าวคำตุ๋ยมันเป็นผู้เฮ็ดครับ
ประกันนะครับมื้อนี้ว่า คันบ่าวคำตุ๋ยกับเขาบ่แซ่บนี่ให้สองเพิ่นนั่นยุ่งกันนี่ไปอมขี้ก็พ่นขนาดผมโลด
ไอ้สูตรนี้นี่ขอล่า <laughs> สูตรอมขี้นี่ขอล่า <laughs> โอ้คักไปหน่อยครับ ต้มเปื่อยดีครับ ขอคำนี้ข้ามก่อน พี่น้อง ขอจำบูยข้ามก่อน ใส่ลาบเนื้อนะ พริกหน่วย
ตับหวานเนี่ยตับหวานนี่พี่น้องมึงเนี่ยตับหวานน่ะ
พริกหน่วยแก้ม แต่ว่ามันบ่ถูก
นี่ อีกา
มันบ่อีกาแล้วมัน ครับพี่น้องเดี๋ยว
โอ้โหเนี่ยสวยเลยนี่
คุยเข้ามันไงพี่น้องเบิ่งแค่ค่ำนี่ครับเอาค่ำเดียวก็พอ
ยิงแรงมา
บ่าวคำตุ๋ยวันคุยได้พี่น้องบ่าวคำตุ๋ยสดเลย
น้ำตุ๋ยของแท้ของแท้หน้าบัวไปน้ำตุ๋ย
สดเลียด จำเจียว
สดเอาเลยพี่น้อง
ทำไมกัน
ค่ำไงตึงๆค่ำตาสวดเขาเอิ้น
เอาพริกหน่วยนะครับพี่น้อง เอาพริกหน่วยนั่นหน่วย สดเลียดได้พี่น้องเด้อ ต้มบาคำตุ๋ยสิจวดนี่มั้ง
ครับ โอ้เป็นครับพี่อังพี่อังอะไร
ออกดังเลยว่ะ
อะไรพริกเจียวเนี่ย พริกเจียวเนี่ยเผ็ดเลย โอ้
เราตัวนี้คำเดียวนี่เผ็ดคักเลย
จังพี่น้องจังครับจังจังพี่น้อง
อีกา ลาไก่เปียงวะเนาะ
พี่น้องได้กันครับมื้อนี้ได้กันอยู่ ลาบก็แซ่บมื้อนี้บ้าข้ามตุยปรุงลาบครับ ได้กันอยู่ครับแซ่บ แล้วก็ต้ม ต้มหยัง ต้มส้มบ่
ต้มส้มขาหมู
แต่ว่าต้มยำบ่ต้มยำเนาะบ่
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บต้มแซ่บต้มแซ่บ
ต้มแซ่บครับต้มแซ่บเนาะ ต้มแซ่บขาหมูครับผม อย่างนี้ครับสามพี่น้องนะครับสิสามคนนะครับบ่
ปลาไปช่วยเอาไว้นี่ มันก่อน
มันล้ำแก้ว
นี่ว่ะ
โอ้หอน ไม่หอนเผ็ด จังจัง ไปจังอยู่
กินเร็วนึงแล้วนึง
ใส่เครื่องหน่วย น้ำยาน ออกหูเลย มาเด้อครับพี่น้องไม่เขากินน้ำเหมือนกันครับกินข้าวย่างลุงฟางครับบางคำตุ๋ยครับพี่เจ็ดครับผม เป็นมาจากภารกิจครับ กะที่เขากินกันเนาะหลังเลิกงานเนาะครับเลิกงานมากกะที่เขากินกันครับ บ่มีอะไรครับชีวิต คนงานต่างแดนเนาะ ต่างชาติไต้หวัน
ชีวิตใส่นอนเดียวครับเป็นจังซี่แหละครับ บ่มีในบ้านหรอกครับมีตั้งแต่พ่อบ้านอยู่กันนั่นแหละ จักเฮ็ดแซ่บบ่แซ่บดอกเฮ็ดไปจังซั่นน่ะกินนำกันไปจังซั่นน่ะ จักเฮ็ดถือบ่ถือกับข้าวกับน้ำก็ได้
แม่นครับผม บ่คำตุ๋ยบ้าน
ขออย่างเดียวแล้วถ้ายกข้าวว่าใส่ผงชูรสก็แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ
ใส่แป้งบ่
ใส่แป้งนัว
ใส่ผงขาวหน่อย
เปรี้ยวพอดีเลย
เพื่อดีเพื่อดี เขาท่า จังอยู่ แซ่บด้วยแซ่บแซ่บ
เดี๋ยว
มาครับพี่น้องมาครับผม บ่ไกลเนาะ กะ หาลางเทื่อพี่น้องอยากให้กินให้เบิ่งเด้อครับแต่ว่าก็
เป็นแบบนี้อันตรายเลย
เนี่ย พอแล้ว
ทางย่าน พี่น้องอยากนำครับ กินให้เบิ่ง ข้าวนึงข้าวเดียวบ่ให้กินให้เบิ่งโดนครับพี่น้องสิอยากนำเนาะพี่น้องอยากเขาย่านเป็นบาปครับผมพี่น้องเนาะ แล้วสุดท้ายนี่ก็ลุงฟางก็ขอจะขออนุญาตปิดคลิปครับลงคลิปลงไลฟ์เนาะครับผม ก็คือกินขออนุญาตกินข้าวกินน้ำ
บาคำตุยฝากช่องนะพี่น้องเด้อฝากช่องบาคำตุยฟาร์ม
ครับ
ภาพบุญภาพบัว ยูทูบในช่องของบาคำตุย
ขอฝากช่องหนึ่งคือ บาคำตุ๋ยฟาร์มครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อนในเรื่องครับผมบาคำตุ๋ยฟาร์ม กะอยู่ในเรื่องกันนะครับกับลุงฟางครับผมก็คือไปร่วมกันตลอด
มื้อนี้
มีคลิปมีหยังหรือว่าไปให้การงานก็อยู่ร่วมกันตลอดครับผม
แซ่บครับพี่น้องมื้อนี้แซ่บแซ่บครับ แซ่บคู่มื้อแล้วครับกินมื้อเล็กแซ่บมื้อนั้น
ก็ขอฝากอีกหนึ่งช่องทางคือบาคำตุ๋ยฟาร์มเนาะครับผม เนาะ แล้วก็มื้อนี้ <coughs> ลุงฟางก็ขออนุญาต พี่อนุญาตน้อง จะขอลงไลฟ์ครับ
ฝากกดแชร์กดไลค์กดซับตะไคร้
ครับ ใบมะกรูด
มีใบประกรูดกินข้าวตะไคร้น้ำหนีได้ไหมน้องเด้อสวัสดีใส่ลงใส่แกงจังหน่อยครับ
ครับผม
เดี๋ยว
ก็ลุงฟางขออนุญาต ลงไลฟ์เนาะครับผมเนาะก็คลิปหน้าจังว่ากันใหม่จังพ้อกันจังคุยกันใหม่เนาะครับผมแต่มื้อนี้ก็คือมากินข้าวกินน้ำให้พี่ให้น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็มีเมนูก็คือ ลาบเนื้อแล้วก็ต้มแซ่บขาหมูครับผม
ผักกระติมนะพี่น้องเอ้ยกินยังไง
ครับผักก็ เยอะแยะ สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังครับก็ขอ ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ลุงฟางกันด้วยครับผม
เดี๋ยวพอว่างนะครับพี่น้องเด้อไอ้ลุงฟางที่เอาตับหวานก่อนต้นไง
โอ้ ตับหวานพี่น้องตับหวาน
4x4 ให้พี่น้องมึงแน่
นี่ลูกเต๋าลูกเต๋า
ลูกเต๋าอ่ะเอานั่นแหละจวด ให้พี่น้องมึงแน่ บังปิดท้ายคลิป
เดี๋ยว พักกันได้ไหมเนาะ
แก้มผักแก้มยัง
หาพักกันไหมเนาะ
ให้พี่น้องมึงเนาะ4x4มัน4x4พี่น้องมัน6x6มาอยู่นี่
เบอร์หกเหรอมันแปดใน10มึงรู้ ก็บางงี้เนาะ
เลือกไงได้ตับหวานพี่น้อง
ไอ้สร้างไอ้บ้าคำตัวจัดให้นักพวกพี่น้อง
มาข้ามเตยจัดให้
มึงมันเต็มส่วนเนาะตับโอ้ย
จวดพี่น้องมึงสุดท้ายปิดคลิปด้วยคำ
มา พี่คลิป ก่อนลงคลิปครับขออย่านี่เข่งๆ
ตับหวาน
ขั้นมึงตึงๆครับผมตับหวานครับตับหวานครับหวาน
ตับหวานของลุงฟาง
บางคำตัวมันจัดให้ผมครับผมขัดบ่ได้ครับตามศรัทธาเนาะ สนองศรัทธาเพิ่นครับผม
แล้วครับพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาต ฝากคลิป ซอยจุบ่ได้ซอยจุพี่น้องลาบต้ม
ลาบขม ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
ลาบขมต้มแซ่บ
ตับหวานสุดท้ายพี่น้องปิดคลิป
ครับผม
นี่ไปยังเจ๋วฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพจลุงฟาง Channel แก้ว
ครับผม นี่กะ ลุงฟางกับสุดท้ายนี่ลุงฟางเอา เดี๋ยวขอลาพี่ลาน้องนะครับผมเนาะ เอาที่หยิบ <coughs> กินข้าวกันนี่คือ
มาเย็น
บ่กินยากหรอกครับ กินพี่น้องเบิ่งเป็นพระสังเขป
กินข้าวกินข้าวกินข้าว
ครับต่อไปก็ดี
เย็น
ถ้าจวดกันไงครับสุดท้ายไปกับเขาลงคลิปลง
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ